นั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ตรงนี้
สวัสดีครับมากินข้าวด้วยกันจ้ะวันนี้มี
ก็คงไม่คิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น แล้วผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเสื้อขาวๆแล้วก็มีคนขี่จักรยานยนต์เป็นผู้ชายเนี่ยรออยู่ที่รถ
น่ากินมากวันนี้มี อันนี้กุ้งเต้น แล้วก็มีตำส้มตำปูปลาร้า
ริมทางนะครับ ผู้หญิงคนนี้ก็เดินเข้ามานะฮะเดินเข้ามาก็เหมือนกับดูทีนึงละ
มันก็มีแจ่ว ปลาร้าแจ่วดิบแล้วก็มีไส้ย่างนี่
เหมือนเดินผ่านไปนะฮะ
มากินด้วยกันเร็ว
ส่วนทางผู้หญิงคนนี้ที่เป็นผู้เสียหายก็คงไม่คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็หันไปดูนะ
วันนี้แบบโอ้ยมีนี่ด้วยวันนี้มีสะเดาสะเดาอู้ของโปรด
ก็เห็นเดินผ่านไปแล้ว
มีสะเดาของโปรดด้วย
นะฮะ ดูนะครับ
ชอบมากมา
จังหวะนี้ฟึบ
มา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 
ดึงมือถือจากมือเธอไปเลย
ค่ะ
แล้ววิ่งไปนู่น จักรยานยนต์นั่นมีคนรออยู่ แล้วขี่หนีไปเลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห
ส้มตำแซ่บมาก
คนร้ายมาสองคนแน่นอนฮะคนหนึ่งผู้หญิงลงมาอีกคนหนึ่งผู้ชายครับขี่จักรยานยนต์รออยู่นะครับตามภาพเลยนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น คืน12มกราคมที่ผ่านมานะครับหญิงสาวผู้เสียหายเจ้าของโทรศัพท์มือถือเป็นพนักงานร้านอาหารญี่ปุ่นในห้างแถวสุขุมวิทตอนนี้ไปแจ้งความที่สน.
เนื้อมัน มะระอ่ะ ของทอด สะเดาก่อน
ทองหล่อแล้วนะครับมือถือที่ถูกแย่งไปเนี่ยถูกขโมยไปเนี่ยเป็นยี่ห้อ
สะเดา สะเดาลวก
vivo Pro 15สีดำราคา 7,000 บาทนะครับเธอบอกว่าจักรยานยนต์คันนั้นเนี่ยนะไม่ทราบหมายเลขทะเบียนนะครับแต่ว่าหนีเนี่ยขี่ไปทางซอยสุขุมวิท47ถึง49นี่ฮะก็มีภาพวงจรปิดตรงนี้เป็นหลักฐานไปแจ้งความ
จะบอกว่าชอบมากสะเดา กินกระเจียวปลาร้า ชอบมาก
ใช่ค่ะ คือตำรวจสน.ทองหล่อนะคะ
กุ้งเต้น
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ จนรู้ตัวว่าคนร้ายคือใครนี่นะคะ ผู้หญิงที่ก่อเหตุชื่อว่านางสาวปิยากรโกเมศอายุ 26 คนที่ขี่รถจักรยานยนต์คือแฟน
ครับ อืม
เป็นแฟนกันช่วยกันก่อเหตุในเทียนชัยคำนึงอายุ
แม่
27 นี่ค่ะ
ครับ
ก็รวบรวมหลักฐานออกหมายจับนะคะ
ใบบัวบก
นี่ค่ะ จากการสอบสวนก็รับสารภาพบอกว่าเป็นคนก่อเหตุจริงๆอ้างว่าที่ก่อเหตุเพราะ
ใบบัวบกก็อร่อยนะ กินกับ กุ้งเต้น
หิวข้าว
อืม
หลังจากไปบ้านแม่ของฝ่ายชายในซอยเอกมัย 30 แล้วผ่านมาเห็นผู้เสียหายนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ก็เลยก่อเหตุเลยนะคะ
อ๋อ
โทรศัพท์ของผู้เสียหายเนี่ยเอาไปขายที่ร้านโทรศัพท์แถวแถวบางกรวยจังหวัดนนทบุรีได้เงินมา
ครับ
1,500 บาทค่ะ
อืม
แต่ประวัติเนี่ยนะคะโอ้โหตัวฝ่ายชายเนี่ยนะ ฝ่ายชายเคยถูกจับข้อหายาเสพติดทั้งครอบครองทั้งจำหน่าย
โอ้โห
ตัวฝ่ายหญิงเคยถูกจับคดีลักทรัพย์3รอบแล้วอะค่ะ
มาแล้ว
อืม
นี่ค่ะล่าสุดเคยถูกจับพร้อมสามีเก่าอุ้มลูกขโมยแบตเตอรี่รถบรรทุกที่สน.ตลิ่งชัน
กินกับกุ้งเต้น อืม
โอ้โห
ดูสิคะ
อ่า
แล้วมีข้อมูลว่าทั้งคู่เคยขโมยโทรศัพท์ของน้องสาวที่อยู่บ้านที่เอกมัย 30น้องสาวตัวเองอะ
ฟินมาก
อ่า
ตำรวจก็นำตัวส่งดำเนินคดีนะคะ
รักกระถิน
ครับ
ข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.
เออส้มตำ
ทองหล่อก็เลยฝากเตือนค่ะใครที่อยู่คนเดียวเดินคนเดียวนั่งรอรถเมล์คนเดียวต้องระวังจริงๆบางทีเรานั่งก้มคุยโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์มือถือไม่ทันสังเกตใครเดินผ่านไปผ่านมาใครเดินผ่านข้างหลังบางทีเราไม่ทันมอง
ใช่ครับ นี่ขนาดน้องเขาก็มองนะก็เห็น
อร่อย
ใช่
ว่าเดินผ่านไปแล้วแต่จังหวะก้มมาอีกทีเอ้าไป
ไส้ย่าง
ย้อนกลับมาก่อเหตุอย่างเงี้ยค่ะ
เลย ครับ
คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยถูกพูดถึงเยอะมากนะคะกรณีคุณยายวัย
ไส้ย่าง ก็หมูย่าง
89 ชาวอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
กรมบัญชีกลางเรียกเก็บเงินผู้สูงอายุคืนกว่า10 ปีนะคะ
เฮ้ย
14,400 บาท
เอ้า
ก็เพราะว่าได้บำนาญพิเศษจากลูกชายที่เสียชีวิต ลูกคนอื่นนะคะคือร้องไห้เลยอะค่ะบอกลำพังตอนนี้เงินแทบจะไม่มีเลยนะไม่มีปัญญาหาเงินคืนด้วยถ้าถูกดำเนินคดีลูกบอกเดี๋ยวลูกขอติดคุกแทนแม่ได้ไหม
จริงๆเขาน่าจะให้นะ
อร่อย ก็สะเดา
พบกับนวัตกรรม
สะเดา
ใน Samsung Galaxy S21 Ultra
กินกับอันนี้ก็อร่อยนะปลาหวานปลาดุก
ที่สุดของความคมชัด
กินกับกุ้งเต้น
ครบทุกรายละเอียด ครบก็ยังชัด ใช้งานยาวนานบนความเร็ว 5G จอ Galaxy S21 Series 5G วันนี้ เริ่มต้นเพียง 9,900 บาท หรือรับฟรี Galaxy Buds Pro และ Smart Tag รวมมูลค่า 7,880 บาท ถึง 28 มกราคมนี้
OR พร้อมแล้วให้คุณเป็นเจ้าของ PTT Station กว่า
ถั่วพูอันนี้อ่อนอ่อน
คาเฟ่อเมซอนกว่า 5,800
มะเขือม่วง
และธุรกิจที่เติบโตไปไกลถึง 10 ประเทศ
ผักชีลาวก็มีน้อง
และขับเคลื่อนสู่อนาคตที่เติบใหญ่ไปด้วยกัน
ชีลาว กินกับกุ้งเต้น
ถึงเวลาเที่ยงของวันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้ที่ธนาคารตัวแทนจำหน่ายหุ้น ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน
ผักสลัดนี่ที่ข้างร้านให้มา อร่อย
สิ่งที่เขาทำไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เกิดจากการเรียนรู้สิ่งเล็กๆของเขาที่ผ่านมา
มะระ มะระขี้นก กินดิบๆก็อร่อยนะกินกับส้มตำ
ทุกการเรียนรู้ยิ่งใหญ่เสมอ
ปวดหัวเป็นไข้ ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล
อร่อย
500 มิลลิกรัม ซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่าอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
รำข้าวไทยคุณค่าที่เคยถูกมองข้าม กลับได้รับการวิจัยพัฒนาด้วยความทุ่มเทจากความรู้จริง จนเป็นน้ำมันรำข้าวคิง
จบไปแล้วฮะ
คนรู้จริงที่เขารู้กันรู้จริง
เจ้าเดิม
เลือกคิง
เวลาจะนอนถ้าคิดเยอะไป
อร่อย
ก็วุ่นวาย นอนเถอะ ก่อนนอนจึงดื่มอินโนวีเนส
กินกับ
น้ำเงิน
ก็อร่อย
มี L-theanine 200 มิลลิกรัมและคาโมไมล์ จึงดื่มอินโนวีเนสขวดน้ำเงินก่อนนอนคืน
ผักกาด อร่อย
จูนบอกความเป็นตัวเองผ่านผมบางโมเมนต์ก็อยากสนุกบางโมเมนต์ก็อยากสร้างสรรค์แต่ก็ต้องแลกกับผมเสีย
ใหม่ Dove Intense Repair ด้วย Smart Target Technology ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียตรงจุดให้ผมดูอิ่มน้ำนุ่มสวยกว่าเส้น
บอกความเป็นจูนได้เต็มที่
เด้อ
โรคกระเพาะอาหารแอนตาซินปวดท้องท้องอืดจุก
อาหารอีสานบ้านๆ
แอนตาซิน
ของชอบ
กรดและเคลือบแผลในกระเพาะอาหาร
เคี้ยวง่ายรสกลมกล่อม
แอนตาซิน
ใหม่ โยเกิร์ตพร้อมดื่มไอวี่ทำจากนมโคคุณภาพ และน้ำผลไม้แท้ เต็มรสชาติ
แล้วกระถิ่นนั้นอ่อน มัน มัน
ผลเนี้ยก็ขอไปอยู่ในไอวี่นะคัดสรรน้ำผลไม้แท้ที่เก็บในช่วงเวลาที่ดี ผสมน้ำนมโคคุณภาพและวิตามินพลัส โยเกิร์ตพร้อมดื่มไอวี่คัดสรรมาดี มีแต่ความอร่อย
ไส้ย่าง
เครื่องดื่มขมิ้นชันสกัด ผสมเลมอน มีเคอร์คิวมินและแอลกลูตาไทโอนจากญี่ปุ่น
เจ้าแถวตลาดไม่เคยกินเลยอร่อยอยู่นะเนี่ย น้ำจิ้มอร่อย
คิวสำคัญทุกวันของชม
แล้วตัวไส้เขาก็ไม่ค่อยเหนียวแล้ว
ป้าได้
พี่ชัย
พี่ได้
เปิดซิมใหม่ยิ่งอยู่ยิ่งใช้ยิ่งได้
ใครได้ไม่ได้
เปิดซิมใหม่ AIS One to Call ใช้งานเดือนละ100 บาท แลกเน็ตฟรีรวมสูงสุด 10 กิกถึง 30 เมษายนนี้
โฟมล้างหน้าที่ดีต้องเข้ากันได้กับทุกคนครีมโนบุ Natural Face Foam
ผักชีลาว
สาเหตุของการเสียสิว
กินกับกุ้งเต้น
สภาพผิวหน้าสะอาดใส
อร่อย
ที่คุณเป็นครีมโนบุ Natural Face Foam เด็กก็เลือกอะไรแบบเด็กๆแม่อย่างเราถึงต้องเลือกโภชนาการที่ใช่
นม UHT แบรนด์เดียวที่ชมมั่นใจ Enfagrow A Plus Superior ด้วยสูตรเฉพาะที่มี MFG
มะเขือ
และ DHA 25 มิลลิกรัม
มะระ
ใหม่ไซส์มินิอร่อย
มะระขี้นก
ประโยชน์เต็มกล่อง
กินกับส้มตำอร่อยนะ
เส้นทางไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้ด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะของเครื่องยนต์ใหม่ 2.3 ลิตร twin turbo ใหม่นิสสันนาวาร่ากล้าเพื่อคนแกร่ง
ใบบัวบกใบบัวบกก็
สนับสนุนโดยน้ำเกลือซอฟคลีน
กินดีเป็นยาใบบัวบกเป็นยา
ขวดใสฉลากฟ้า คิงสเตล่าไฮจีนิกทั้งหอมทั้งฆ่าเชื้อโรค 99.9% ไฮลักซ์รีโว Z Edition ใหม่
คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวของคุณยายท่านนี้นะคะ ที่ถูกเรียกเงินผู้สูงอายุคืน 10 กว่าปีอะค่ะ 80,000 กว่าบาทเนี่ยค่ะ เรื่องนี้ถูกแชร์กันในโลกโซเชียลเยอะมากนะคะ เราตรวจสอบให้
ผักสลัด
คุณยายท่านนี้เนี่ยชื่อว่ายายบัวโลสุวรรณอายุ 89 แล้วค่ะ เป็นชาวบ้านในตำบลเจริญสุขอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ก็ร้องมาที่ทีมข่าวอะนะคะ บอกว่าเนี่ยโดนกรมบัญชีกลาง ส่งหนังสือมาที่บ้าน เรียกคืนเงินผู้สูงอายุย้อนหลัง 10 ปี ถ้าไปไล่ดูยอดเงินผู้สูงอายุนะคะ ตั้งแต่ปี 2553 ถึง 2562 ที่คุณยายได้อะนะคะแจกแจงมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับ
เริ่มก็คือเดือนตุลาคมถึงธันวาคมปี 2553 ก้อนแรกคือ 2,100 บาท ปี 54 ถึง 55 8,400 บาท ก้อนที่ 2 ก็เนี่ยรวมกันแล้วเป็นเงิน
สะเดา
16,800 บาทนะคะ ทีนี้ค่ะปี
สะเดาลวกเองนะ
56 อีก 8,700 บาท ปี 57 ถึง 61 ปีละ 9,600 บาทรวมเป็นเงิน
กินกับส้มตำก็มันนะ
48,000 บาท ปี 62 เริ่มจ่ายเดือนมกราคมถึงพฤศจิกายน
สะเดา
8,800 บาท ระงับจ่ายธันวาคมปี 62 ดังนั้นรวมเป็นเงินทั้งหมดที่คุณยายได้ไปนะคะ
อร่อย
84,400 บาท นี่คือเงินต้นนะ ไม่ได้รวมดอกเบี้ยนะที่เรียกคืนนะคะ
อืม
หนังสือเรียกคืนเงินเนี่ยค่ะ ส่งไปที่องค์การบริหารส่วนตำบลอบต.เจริญสุข
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปแจ้งถึงบ้าน คุณยายก็เลยบอกว่าอ้าวเจ้าหน้าที่มาบอกว่าจะโดนเรียกเงินคืนทั้งเงินต้นทั้งดอกเบี้ย รู้แค่เงินต้นดอกเบี้ยยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเท่าไหร่
แซ่บมาก
เหตุผลก็คือคุณยายขาดคุณสมบัติ
มันเด้อ
เพราะได้รับเงินบำนาญพิเศษจากลูกชาย คือจ่าสิบเอกจักราวุธโลสุวรรณ ทหารสังกัดมทบ 21 นครราชสีมา เสียชีวิตจากเหตุคลังแสงระเบิดเมื่อ 25 ตุลาคม 2544
ครับ
ต้นสังกัดจ่ายเงินให้พ่อกับแม่คนละ 5,000 บาทต่อเดือน แต่หลังจากสามีเสียชีวิตเหลือคุณยายคนเดียวที่ได้รับเงินบำนาญของลูกชายก็คือเดือนละ
อืม
5,000 บาท
ครับ
ซึ่งเงินจำนวนนี้สำหรับคนชราที่ไม่ได้ประกอบอาชีพไม่มีรายได้ กินอยู่ก็ไม่พอแล้ว แล้วคุณยายก็ป่วยหลายโรค เป็นโรคหัวใจขาดเลือด สมองฝ่อ หัวใจโต โรคซีด ต้องจ่ายค่าจ้างรถไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล เดือนละหลายรอบ
อืม
คุณยายเลยบอกว่าโดนเรียกคืนแบบนี้ โอ้โห น้ำตาร่วง มืดแปดด้าน ไม่มีเงินคืนแน่ๆ ก็ไม่รู้ทำไมจู่ๆกรมบัญชีกลางมาเรียกเงินคืนแบบนี้ ไม่ได้ทักท้วงมาตั้งแต่ต้น นี่นะคะลองฟังเสียงคุณยายดูค่ะ
แล้วกระถินมัน
ฉันไม่มีเงินจะให้เขาก็เลยอยากมาถาม นักข่าวว่าเขาเอาที่เอาเงินคืนแล้วเขาจะเอาดอกเบี้ยด้วยฉันไม่ได้ไปกู้ไปยืมเนาะ ถ้าไม่ให้ฉัน เงินคนแก่นี่ไม่ให้ฉันผู้สูงอายุเนี่ยไม่ให้ฉันแต่ทำไมไม่บอกแต่เดิมเนาะ มาตัดแล้วมันไปเกือบปีแล้วมาเร่งเงินฉันจะเอาไหน ถ้าจะดำเนินคดีจริงดิฉันยอมเสี่ยงชีวิตแต่ขอไปติดคุกเลย
กุ้งเต้น อร่อย ปกติไม่เคยเจอแกนะ
ฉันไม่มีปัญญา
แกมาขายแบบ ปั่นจักรยานมาขายอะดอก
เพราะว่าถ้าแกแต่เดิมฉันคงให้แม่ดิฉันทำไม่แจ้งบอกอะไรเลย
ลุงแกทำก็อร่อยอยู่ อยู่แถวตลาดแถวปิ่นเกล้า
สงสารแม่ตัวเอง
ค่ะสงสาร
ก็อันนี้คือในมุมของคุณยายนะ
ใช่ค่ะ
คุณยายรับเงินบำนาญจากลูกชายที่เป็นทหารแล้วเสียชีวิตเนี่ยตั้งแต่ปี 2544รับเงินผู้สูงอายุเมื่อปี
ใช่ค่ะ
53นะคือล่าสุดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับทางกรมบัญชีกลางชี้แจงแล้วนะครับบอกว่าที่เรียกเงินคืนจากคุณยายเนี่ยเนื่องจากรับซ้ำซ้อนกับเงินบำนาญทหารของลูกชายเนื่องจากตามหลักเกณฑ์แล้วเนี่ยคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต้องไม่เป็นผู้ได้รับเงินบำนาญเบี้ยหวัดบำนาญพิเศษหรือเงินอื่นใดลักษณะเดียวกันแบบนี้
มะละ
ใช่ค่ะซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่าก็เดี๋ยวจะไปทำความเข้าใจกับคุณยายเพิ่มเติมด้วยในประเด็นตรงนี้นะคะเพราะว่ามันเป็นหลักการหลักเกณฑ์แบบนี้อยู่แล้ว
ครับ ซึ่งเขาก็หยุดจ่ายตั้งแต่ปี62ใช่ไหมฮะแล้วก็เนี่ยฮะก็มาเรียกอะไรตัวเนี้ยก็แหมมันก็เป็นเรื่องของรายละเอียดของระเบียบของราชการด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับแลรี่คิงท่านผู้ชมยังจำได้ใช่ไหมฮะเป็นพิธีกรดังระดับโลกอะฮะ
ค่ะ
จากการสัมภาษณ์ทางช่อง CNN คือแลรี่คิงเนี่ยเลิกจัดรายการโทรทัศน์ไปสัก10 ปีแล้ว
ค่ะ
ล่าสุดวันนี้มีข่าวว่าเขาเสียชีวิตด้วยวัย87 ปีนะครับที่สำคัญก็คือเข้าไปรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลที่กำลังรักษาเกี่ยวเรื่องของโควิด
อร่อย
-19 ที่สหรัฐนะฮะ
เงียบมากตลาด ขายของไม่ได้เลย
โลกที่ดูน่ากังวลวันหนึ่งก็จะผ่านไป แต่นี่เป็นเวลาของเราที่จะช่วยให้ลูกเติบโตแข็งแรง และมีหัวใจที่แม่ภูมิใจ Enfagrow A+ มี MFGM และมีวิตามิน B12 ซึ่งมีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง
พบการเปลี่ยนแปลงของบรีสสูตรใหม่
กุ้งเต้นอร่อยมาก
ช่วยขจัดคราบหนักได้เหนือกว่าและเป็นมิตรต่อโลกบรีสสูตรใหม่พร้อมเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติช่วยขจัดคราบหนักและกลิ่นอับอย่างมีประสิทธิภาพตั้งแต่ครั้งแรกที่ซัก
แล้วก็ ไส้ย่างก็อร่อย ซึ่งไส้ย่างไม่เคยซื้อกินเลยเนี่ยเพิ่งเคยซื้อกินแถวหน้าตลาด ไม่คิดว่าจะอร่อย
ท่านกำลังเข้าสู่บริการเซเว่น
แล้วก็เขาก็ย่างแบบ
สะดวกปลอดภัยให้เซเว่นเดลิเวอรี่ส่งให้ถึงบ้านข้าวกล่อง
ไม่เหนียว
29 บาท พิเศษ 4 กล่องร้อย
ปกติ
All Member จ่ายด้วย
ปกติไส้ย่างกินแล้วมันจะเหนียว
True Money Wallet พิเศษ 90 บาทข้าวกล่องอิ่มคุ้ม 35บาทพิเศษ 3 กล่องร้อย
อันนี้ถือว่าอร่อย
All Member จ่ายด้วย True Money Wallet พิเศษ 90 บาท วันนี้ถึง 23 มกราคม 2564 และเลือกช็อปสินค้าราคาพิเศษกว่า 25,000 รายการได้ที่อออนไลน์ห้างใกล้บ้าน
ไม่เหนียว แล้วก็ ไม่คาวน้ำจิ้มอร่อยน้ำจิ้มน้ำมะขาม
วันนี้ถึง 23 มกราคม 2564 เข้าเซเว่นแอปแล้วสั่งเลย
ถือว่าผ่าน
จานเยอะขนาดนี้ใหม่ซันไลท์เอ็กซ์ตร้าด้วยเลมอนและมะนาวเขียว
โอเค
ช่วยขจัดคราบมันและล้างจานได้มากกว่า 5 เท่า คุ้มค่าประหยัดตรุษจีนนี้โปรแรงซันไลซื้อหนึ่งฟรีหนึ่งวันนี้ถึง
ส่วนกุ้งเต้นก็ ไม่คาว
3 กุมภาพันธ์
แล้วก็
2564
รสกลางๆกำลังดี
เมื่อเกิดอาการแสบร้อนกลางอกร่วมกับเรอเปรี้ยว
อร่อย
และอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อน
ส่วนส้มตำนี่คือ
ใช้กาวิสคอนดูโอแอคชั่นไม่เพียงลดกรด
เราสั่งรสตัวเองอยู่แล้วเผ็ด
แต่ยังสร้างชั้นเจลป้องกันกรดไหลย้อนกาวิสคอนดูโอแอคชั่นรักษาอาการเนื่องจากกรดไหลย้อนผลิตจากประเทศอังกฤษ
เผ็ดหวาน เป็นรสประจำอันนี้ร้านประจำคือรสนี้อยู่แล้วดั้งเดิม
ที่อะไรๆก็คาดไม่ถึง เครื่องดื่มก็ต้องฟิวชั่น ใหม่ฮอตตาฟิวชั่นผสมความแตกต่างผสานอย่างลงตัว
เป็น
ฮอตตาฟิวชั่นสไตล์ใหม่ ดื่มได้ทุกเวลาฮอตตาฟิวชั่น
จากปลาร้าคือ
ต้องลอง
รสเดิมเหมือนเดิม
ทำยังไงเล่าเธอ
หอมแมงดานิดหน่อย ถือว่าอร่อยผ่าน
ร้อนหนัก
โอเคเฮอร์เบิลสิจ้ะ ถึงได้หลักผมสวยช่วยบำรุงผมเสียก็ได้ด้วยทรีทเมนต์โอเค ลองดูสิจ๊ะคนดีทรีทเมนต์โอเคเฮอร์เบิลผมนุ่มลื่นสวยได้อย่างใจ โอเคโอเค
ทรีทเมนต์บำรุงผมโอเคเฮอร์เบิลผมนุ่มลื่นสวยไม่ชี้ฟู
หุ้น OR พร้อมแล้วให้คุณเป็นเจ้าของ เปิดจองซื้อหุ้น OR 24 มกราคม ถึงเวลาเที่ยงของวันที่ 2 กุมภาพันธ์
ผักสลัด อร่อยเนาะ
ที่ธนาคารตัวแทนจำหน่ายหุ้น ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน
เอามากินอาหารอีสานก็อร่อยนะ ที่ข้างร้านก็ให้มา
โรคกระเพาะอาหาร เมื่อมีกรดเกิน ท้องอืดแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อน เทรมิลไม่ต้องเคี้ยว เทรมิลบรรเทาอาการจากโรคกระเพาะอาหาร เทรมิล
เลิศอร่อย
เข้มข้นแล้ว เข้มข้นอีก เข้ม ข้น แบบไม่สมเหตุสมผล ริโอ อร่อยเข้มเต็มคำ
นิ้วเลอะเลย
เจออุปสรรคแค่ไหน ฉันจะไม่หยุดพัก เพียงเรามั่นใจและสู้ต่อไป
ปกติสะเดา ที่ซื้อมาส่วนใหญ่มันจะมันแต่อันนี้เหมือนจะแบบเป็นสะเดาบ้านนะจะขม แต่ก็อร่อย
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินแก้ท้องอืดแก้ปวดท้องแก้ท้องเสียยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาเฮโมวิตโก
สะเดาบ้านมันจะขมหน่อย
มีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด เฮโมวิตโก ยาบำรุงร่างกายกล่องสีทองวันละเม็ดคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
Lazada 2 สอแบรนด์ดังลด 2 ต่อ รับเงินคืน 10%เมื่อช็อปสินค้า LazMall พบกับ Crazy Brand Mega Offer เที่ยงคืนถึงตี 2แถมแจกคูปองสะสมฟรีตลอดทั้งวัน 2 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นช็อปเลย
อร่อยเหงื่อแตกเหงื่อแตนมาก อร่อย แซ่บมาก
คารวะให้กับความเผ็ด
โอเค เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาดูกันนะครับว่า
ไก่รส
ครั้งหน้าเราจะมา
เกาหลี
กินอะไรกันดีอีกแล้วก็ มารีวิวกันว่าอาหารที่ซื้อมารสชาติเป็นไงบ้างเดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยฟ็อกซี่คลีนโซลูชั่นใช้ทำความสะอาดคราบ